ตอนนี้ขบวนรถธรรมดา สองศูนย์สอง พิษณุโลกไปทางกรุงเทพครับผม
ที่นี่สถานีบางนาที่นี่สถานีบางนาทำไมสถานที่จะลงสถานีบางนาโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาโดยจากขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจากท่านชาชาที่ในการนี้เป็นขบวนธรรมดาที่ล่องขบวนที่สองจุดสองนำส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพมีตัวเช็คการโดยสารและขึ้นจากที่นั่งภายในขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะขบวนนี้ก็จากสถานีบางนาไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกาชุมแสงสถานีบางปะกงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
บีบแตร บีบแตรด้วย อะไรนะ บีบแตรรถไฟด้วย บีบแตร